สวัสดีครับ เกี่ยวกับกล่องข้อความ Facebook Fanpage ใครต้องการมีปุ่มกระตุ้นดำเนินการให้ลูกค้าเมื่อ inbox เข้ามาแล้ว บางคนก็คิดไม่ออกว่าจะถามอะไร ดังนั้นผมแนะนำให้มีแบบว่าสอบถามวิธีการสั่งซื้อนะครับ ปุ่มต้องการติดต่อแอดมินด่วนนะครับ ก็สามารถใส่เบอร์โทรเข้าไป แล้วใส่ยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ขอคนละหนึ่ง Subscribe นะครับ สนับสนุนช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับขอบพระคุณมาก ๆ ผมยกตัวอย่าง Apple by Joy Shop ใช้งานผมเป็นที่ปรึกษาสอบถามนู่นนั่นนี่นะครับ เบอร์โทรมุมซ้ายหน้าจอราคาไม่แพงนะครับ การหาลูกค้าการปิดการขาย แล้วช่วงต่อไปนะครับ คอมพิวเตอร์เข้าปุ่มไหนใช้งานยังไง โอเคครับ เข้าสู่กระบวนการแก้ไขเพจ เมื่อคุณเข้ามาในฐานะแอดมินเพจของคุณ ปัจจุบันนี้สังเกตมุมขวานะครับ รูปเฟืองตั้งค่า ผู้ชมสังเกตคำว่า การรับส่งข้อความ เปิดหัวข้อคำถามที่พบบ่อยนะครับ จากนั้นกดคำถามและคำตอบกดเข้าไป แก้ไขคำถามที่พบบ่อยของคุณ หรือคุณอาจจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ดูข้อความระบบมันเขียนว่าไงก็กดเข้าไปแก้ไขนะครับ คุณอาจจะเพิ่มคำถามอีกสักหนึ่งคำถามนะครับ เช่นชำระเงิน ถ้าเผื่อลูกค้าที่สนใจเร่งด่วนช่วยให้ปิดการขายได้เร็วขึ้นนะครับ ในส่วนคำตอบนะคำตอบเมื่อลูกค้ากดปุ่ม วิธีการสั่งซื้อและชำระเงินลูกค้ากดปั๊บสมมุตินี่คือเลขที่บัญชีโอนนะครับ ก็ไปเรียบเรียงข้อความการสั่งซื้อซื้อผ่าน Shopee นะครับ Lazada กดลิงก์นะครับ ระบบตอบกลับแบบรวดเร็วนะครับ ถ้าลูกค้ากดปุ่มวิธีการสั่งซื้อและชำระเงินนะครับกดเพิ่มคำถามที่สามนะครับ สายด่วน ถ้าคุณใช้มือถือลูกเล่นมันไม่ไม่เยอะนะ มันใส่ได้แค่ข้อความ แต่ถ้าในคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถเพิ่มปุ่มแนบไฟล์ต่างๆ มีใครสะดวกคุยไหม ปุ่มที่สอง วิธีการชำระเงิน ซื้อสินค้า ปุ่มที่สาม ติดต่อด่วน หรือใครจะมีสักสี่ปุ่ม ไม่ควรเกินสี่ปุ่มนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะเต็มหน้าจอลูกค้าจะงง ก็จะเด้งหน้าจอเมื่อลูกค้ากด inbox เข้าไป เขาแนะนำนะครับ จัดการตั้งค่าเพิ่มเติมบนคอมพิวเตอร์นะครับ ในส่วนข้อความทักทายเพื่อนใหม่สวัสดีขอบคุณที่ติดต่อเราเข้ามา เราได้รับข้อความของคุณแล้ว รู้สึกยินดีที่คุณติดต่อเข้ามานะครับ นี่คือข้อความตอบกลับเมื่อเมื่อเขา inbox เข้าสวัสดีทักทายต่างๆครับ ข้อความอัตโนมัติเปิดเขาบอกว่าตอบกลับข้อความแรกที่มีคนส่งใน Messenger ครับ ก็สามารถเข้ามาปรับแต่งตรงนี้นะครับ เปิดนะ ในส่วนคำถามที่พบบ่อยหมายถึงปุ่มที่เด้งขึ้นมากระตุ้นดำเนินการใน Inbox แฟนเพจของคุณนั่นเองครับแล้วจะพิมพ์ยังไงนะครับ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ข้อความเหล่านี้มันคล้ายๆเป็น robot นะครับ ก็แก้ไขนะ เชิญชวนหรือแจ้งโปรโมชั่นด่วนๆนะครับ ไม่ควรใช้เป็นข้อความของระบบซึ่งมันจะออกแนว robot นะ ตั้งค่าปุ่มกระตุ้นดำเนินการใน Inbox แฟนเพจบนคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าหน้าหลักหน้าแรกของ Facebook นะ ก็เลื่อนเข้าไปในหมวดของเพจ การตั้งค่าอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ รูปฟันเฟือง จะเข้าอีท่าไหนก็แล้วแต่ครับ ไปที่การตั้งค่าเพจ การรับส่งข้อความ เลื่อนลงไป แสดงคำทักทายคือข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะ เมื่อเริ่มสนทนา Messenger ในคอมพิวเตอร์คุณควรที่จะติ๊กให้ขึ้นคำว่าเปิดนะ ให้ขึ้นแบบนี้คือเปิดคลิกเข้าไปแก้ไขนะ โดยคลิกคำว่าเปลี่ยน คลิกคำว่าเปลี่ยนครับ แล้วใช้ข้อความในลักษณะที่บ่งบอกถึงตัวคุณเป็นกันเองให้มากกว่านี้นะครับ ไม่ใช่แบบว่าสวัสดี ขอบคุณที่รับเราเป็นเพื่อนแบบนี้ครับ ข้อความของระบบไม่ดี คุณต้องลบแล้วเปลี่ยน อาจจะใช้ข้อความโปรโมชั่นเร่งด่วน หรือทักทายอย่างเป็นกันเอง เป็นภาษามนุษย์ไม่ใช่ภาษา robot โอเคนะ อย่าให้เขาคิดว่าเป็น robot บันทึกนะครับ เสร็จสิ้นให้กดบันทึกเรียบร้อย ปุ่มกระตุ้นดำเนินการใน อินบ็อกแฟนเพจ ในคอมพิวเตอร์จะอยู่ตรงนี้ครับ ตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะ คลิกเข้าไปตั้งค่าแล้วจะเปิดหน้าต่างใหม่ ดูตรงนี้ให้ดีนะครับคุณผู้ชม ลากเมาส์ลงมาที่คำคำว่าคำถามที่พบบ่อย อันดับแรกให้เปิดก่อนนะครับ เปิด อันดับต่อไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงคำว่าคำถามที่พบบ่อยให้คลิกตรงนี้นะครับ อ่ะ คลิกมาแล้วสังเกตฝั่งขวามือ ลากเมาส์จะเลื่อนเข้ามาแก้ไข ถ้าคุณไม่คลิกนะ แค่เปิดมันไม่โชว์นะครับคำว่าแก้ไขเนี่ย โอเคนะ แล้วคลิกแก้ไขข้อความครับ อาจจะใช้คำว่ามีใครสะดวกคุยไหม คำถามที่สองอ่ะคลิกเพิ่มคำถามนะครับ เมื่อกี้ปุ่มเพิ่มคำถามนะ ก็สามารถเพิ่มได้สัก สี่ ปุ่มแนะนำนะครับ สี่ ปุ่มห้ามเกิน สี่ ปุ่มเดี๋ยวมันเวอร์นะครับ โอเคคำถามที่สอง คุณผู้ชมต้องเรียบเรียงคำพูดให้มัน smooth ดูดีมากกว่านี้นะ วิธีการสั่งซื้อและวิธีการชำระเงินบอกว่าสามารถโอนได้บัญชีนี้นะครับ ก็ใส่รายละเอียดชื่อบัญชีวิธีการโอนยังไง บริษัทขนส่งต่างๆ ใส่รายละเอียดลงไปนะครับ แคปจอหน้าเพจโอนเงินแนบสลิปคุณก็ใส่รายละเอียดการสั่งซื้อเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัตินั่นเองครับ ให้เขารู้ว่าเออมันซื้อง่ายเว้ยเพจนี้มันติดต่อได้ง่ายเว้ย ถ้าใครเขาไม่คิดอะไรมากเขาก็โอนซื้อแคปจอส่งจบ คุณก็รอตอบนะครับ รอจะส่งให้ลูกค้ารอตอบ บางคนเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อถือเราทำไงดี เพิ่มปุ่มที่สามคือคำว่าเพิ่มคำถามนะครับ เออลืมบอกไป ในส่วนคำถามที่สองเนี่ยคำว่าเพิ่มปุ่มในคำถามที่สองเนี่ยหมายถึงปุ่มใส่ลิงก์อะนะ จะมีเว็บไซต์ในการในการซื้อแบบด่วนๆ อย่างเช่น Lazada Shopee นะ คุณก็สามารถที่จะเพิ่มปุ่ม Lazada สมมติลงไป ชื่อชื่อข้อความปุ่มซื้อในซื้อบน Lazada นะครับนะ นี่คือการยกตัวอย่างการสร้างปุ่ม นะหรือจะใช้ปุ่มอื่นๆ ปุ่มเว็บไซต์ สามารถโอนเงินด่วนๆ คลิกปุ่มอาจจะมีบริการกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ สามารถนำพาไปชำระแบบด่วนๆได้นะก็นี่คือความหมายของคำว่าเพิ่มปุ่มใส่ลิงก์นั่นเองครับ ซื้อบน Lazada ปุ่มที่หนึ่งนะครับ ที่สองซื้อบน Shopee ประมาณนี้ครับสำหรับหัวข้อวิธีการสั่งซื้อและชำระเงิน ทั้งข้อความทั้งปุ่ม แม้กระทั่งไฟล์แนบนะครับ ในส่วนปุ่มคำถาม หนึ่ง สอง สาม ก็ดูตัวอย่างในคอมพิวเตอร์นะครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง เมื่อเข้ามาในเพจมันมันเด้งโชว์ตรงนี้เลยนะ ตรงฝั่งซ้ายนะครับ สอบถาม Apple by Joy Shop เขาขายเสื้อผ้าผู้หญิงราคาถูกครับร้อยเดียว ใครอยากจะอุดหนุนก็ค้นหาตามนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มที่ที่ผมแนะนำให้สร้างนะ สอบถามวิธีการสั่งซื้อต้องการทราบรุ่นสินค้าและคอลเลกชันต่างๆนะครับ ติดตั้งแล้วมันโผล่ขึ้นมาตรงนี้เลย ยังไม่เข้าไปใน inbox เลยนะคุณผู้ชมเข้ามาแค่หน้าเพจมันก็โชว์แล้ว นี่คือลูกเล่นของทาง Facebook เขาเรียกว่าปุ่มกระตุ้นดำเนินการใน อินบ็อกแฟนเพจ ชื่อยาวชิบหายอ่ะโอเค ลองกดเข้าไปใน inbox นะ โอเคครับ โชว์ขึ้นมาแบบนี้ครับสี่ สี่ปุ่มนะ ที่ผมบอกว่าห้ามเกิน สี่ ปุ่มเนี่ย คือมันจะเต็มหน้าจอคุณผู้ชม นี่กินพื้นที่ไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าจอเชียวนะ เขาคลิกแค่คลิกอะครับ สอบถามวิธีการสั่งซื้อ คลิกปุ๊บ ระบบจะตอบกลับอัตโนมัติ หรือถ้าคุณไม่ได้เซตค่า มันก็จะโชว์แค่คำว่าสอบถามวิธีการสั่งซื้อสินค้าแล้วรอให้แอดมินเข้ามาตอบ ถ้าคุณไม่ใส่ข้อความปุ่มด่วน และที่สำคัญต้องการติดต่อแอดมินเร่งด่วน บางคนอยากจะคุยกับแอดมินก่อน อยากจะสั่งเป็นโหล เป็นลัง เป็นกล่องนะครับ อยากจะรับไปขายต่อ เขาอาจจะคลิกติดต่อโทรด่วนแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ใครเปิดรับตัวแทนน่าจะต้องมีปุ่มโทรด่วนไว้คอยบริการนะครับ เมื่อเมื่อคลิกปั๊บนะครับ ระบบอ่ะเดี๋ยวทดสอบคลิกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าถ้าติดตั้งเห็นไหมระบบระบบตอบกลับอัตโนมัติจะเด้งเบอร์โทรขึ้นมาทันทีครับ ในมือถือสามารถคลิกบริเวณเบอร์โทรนี้นำพาไปที่แอปการโทรทันทีครับ ลองไปประยุกต์ใช้นะ ผมไม่สามารถที่จะเจาะลึกวิธีการทำแบบจับมือทำได้ เพราะมันเว่นเวอร์มากๆ ขอบคุณในการรับชมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ ยูทูป ของผมกดติดตามนะครับไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ